สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า แข่งขันกันในสัปดาห์ที่ สิบเก้า นะคะ คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลปรากฏว่าเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสองค่ะ แมนซิตี้ได้ประตูจากเซวินโยในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด และฮาแลนด์นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เสมอกับวูฟแฮมตัน สองประตูต่อสอง สเปอร์ได้ประตูจากเบนตันกูนาทีที่ สิบสอง จอห์นสันนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม ส่วนวูฟได้ประตูจากวังฮีชานาทีที่ เจ็ด และลาเซ่นในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ฟูแล่มเสมอกับบอร์นมัธ สองประตูต่อสอง โดยฟูแล่มได้ประตูจากคิมิเนสนาทีที่ สี่สิบ และวิลสันนาทีที่ เจ็ดสิบสอง ขณะที่บอร์นมัธได้ประตูจากเอวานิลสันในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด และออตตาร่าในนาทีที่ แปดสิบเก้า เอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ ศูนย์ประตูต่อสอง โดยฟอเรสต์ได้ประตูจากวูดนาทีที่ สิบห้า และกิฟไวส์ในนาทีที่ หกสิบเอ็ด คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองประตูต่อหนึ่ง โดยพาเลซได้ประตูจากชาโลบานาทีที่ ห้าสิบเอ็ด เอเซ่นาทีที่ ห้าสิบสอง ขณะที่เซาท์แฮมป์ตันได้ประตูจากดิบลิงในนาทีที่ สิบสี่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไปถึงศูนย์ประตูต่อห้า โดยลิเวอร์พูลได้ ห้า ประตูแบบไม่ซ้ำหน้าเลยนะคะ ได้จากดิอาสนาทีที่ สามสิบ กักโปนาทีที่ สี่สิบ ซาร่านาทีที่ สี่สิบสี่ อเล็กซานเดอร์อาร์โนนาทีที่ ห้าสิบสี่ และโชต้าในนาทีที่ แปดสิบสี่ ค่ะ ส่วนผลการแข่งขันในคืนวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่า อิปสวิชเอาชนะเชลซีไป สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ โดย อิปสวิชได้ประตูมาจากดีแลบยิงจุดโทษในนาทีที่ สิบสอง และฮัตชินสันในนาทีที่ ห้าสิบสาม แอสตันวิลล่าเสมอกับไบรตัน สอง ประตูต่อสอง วิลล่าได้ประตูจากจุดโทษของวัตกินส์นาทีที่ สามสิบหก และโรเจอร์สที่ยิงในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ขณะที่ไบรตันได้ประตูจากเอดินกราในนาทีที่ สิบสอง และแลมตี้ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อสองนะคะ นิวคาสเซิลได้ประตูมาจากอิซักนาทีที่ สี่ และโชลิงตันในนาทีที่ สิบเก้า ค่ะ สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สิบเก้า แข่งขันยังไม่ครบนะคะ เนื่องจากว่าคืนนี้ยังคงมีการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ แต่ว่าทางด้านของลิเวอร์พูลยังคงยึดตำแหน่งจ่าฝูงไว้อย่างเหนียวแน่นแล้วค่ะ ลงแข่งไป สิบแปด นัดมี สี่สิบห้า แต้มนะคะ ส่วน Nottingham Forest ฟอร์มร้อนแรงทีเดียวค่ะ ทะยานขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองเป็นรองจ่าฝูงในขณะนี้ สิบเก้า นัดมี สามสิบเจ็ด แต้มนะคะ อาร์เซนอลอันดับที่สาม สิบแปด นัดมี สามสิบหก แต้ม ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในคืนนี้ ในขณะที่เชลซีอยู่ในอันดับที่สี่ค่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ไม่สามารถเก็บแต้มได้นะคะ มี สามสิบห้า แต้มจากการลงแข่งไป สิบเก้า นัด ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สิบเก้า นัดมี สามสิบสอง แต้มอยู่ในอันดับที่ห้า อันดับหก แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ สามสิบเอ็ด แต้ม บอร์นมัธอันดับที่เจ็ด มี สามสิบ แต้ม ฟูแล่มอันดับที่แปด มี ยี่สิบเก้า แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่เก้า คือแอสตันวิลล่า อันดับที่สิบ ไบรตันมี ยี่สิบเจ็ด แต้ม ท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับที่สิบเอ็ด มี ยี่สิบสี่ แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่สิบสอง คือเบรนท์ฟอร์ด อันดับสิบสาม เวสต์แฮม ยี่สิบสาม แต้ม อันดับสิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มี ยี่สิบสอง แต้ม อันดับสิบห้า คริสตัลพาเลซ ยี่สิบ แต้ม อันดับสิบหก เอเวอร์ตันนะคะ ซึ่งมีอยู่ สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สิบเจ็ด ของตาราง วูฟแฮมตัน มี สิบหก แต้มค่ะ อีฟสวิชทาวน์ อันดับที่สิบแปด มี สิบห้า แต้ม เลสเตอร์ซิตี้ อยู่ในอันดับที่สิบเก้า นะคะ มี สิบสี่ แต้ม และเซาท์แฮมป์ตัน อันดับที่ยี่สิบ มีอยู่ หก แต้ม ส่วนคืนนี้มีโปรแกรมการแข่งขันอีกหนึ่งคู่นะคะ สำหรับคืนวันพุธที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ด เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ